Smile.
It's okay, we're here to celebrate.
อันนี้ไม่มีอะไร แค่นี้เองอาหารจ้ะป๊อปคอร์นกับน้ำแล้วก็มีเด็กสองคน <laughs> ที่รอกิน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Thomas. Happy birthday to you. Very good.
Woohoo! How old are you, Tom?
Sixteen.
Yeah.
Oh.
You read it?
Thomas, hold up the card.
Okay. Sweet, sweet sixteen. Party p- posture bedtime.
Me too.
Happy birthday, sweet sixteen. From Julia and Rio. Thomas, Thomas.
Wait, hold up the wait. <laughs> Hold up the cows.
And show us? Show the cows? Huh?
<laughs> โอ้ chocolate cake เราไม่เน้นเค้กจ้ะวันนี้ โอ้ น่าอร่อยนะเนี่ย โทมัส for you Tom that one for you and one more plate for Rio. Okay.
Thank you.
Nobody wants to.
Julia.
Sorry.
Okay. I'm not eat cake. โอ้อ้าวโทมัส สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ปะปานานะ
พอแล้ว
Oh my god.
เออ
Oh my god, sure.
อาหารของเรากินเลย snack ของขวัญโทมัสมาแล้วจ้ะ โทมัสรอตั้งนาน มาดูซิว่าเป็นอะไร อันนี้ไม่ใหม่ จ้ะ
Oh, it looks good.
Yeah อันนี้ดูใหม่แต่มันไม่ใหม่ เพราะว่าจะเป็นคอมของบริษัท
Oh.
เดวิดเอาวางไว้ที่นี่สิ เพราะว่าอันน้องซื้อ Chromebook ให้เขาอ่ะ เอาไปโรงเรียนมันช้า ด้วยเขาอยากจะได้คอมมีพลัง
เขาอยากตั้งซอฟต์แวร์
เขาอยากเขียนซอฟต์แวร์เขาอยากตั้งซอฟต์แวร์เขาอยากโหลดอะไรเยอะในในอ่าสิ่งที่เขาจะเอาไปโรงเรียน
Yeah, yeah, yeah.
อันนี้จ้ะถ้าซื้ออันใหม่ เราไม่รู้ว่าใครจะขโมย หรือว่ามันจะหายน้องก็เลยแบบว่าซื้ออันนี้ให้เขา
Oh, it looks nice.
อ่า อันนี้เท่าไหร่เดวิด
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเหรียญ จ้ะ
Not bad.
ของบริษัท เขาจะได้คอมแล้วก็เขาจะได้ของอีกนิดนึงจ้ะ
My.
ถ้าซื้อถ้าซื้ออันใหม่ก็ประมาณสองพันเจ็ดร้อย
อืม
ก็ประมาณเท่าไหร่ห้าหมื่น
เอ่ออันนี้เอ่ออ่าประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นมันแพงจ้ะ อันนี้สำหรับเด็กโอเคแล้วไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายให้เขาเรียนเนาะ
อันนี้อันนี้เจ็ดร้อย Yeah, อันนี้แค่บีพันสี่อ่าหมื่นสี่
อืม หมื่นสี่พันจ้ะอืมสำหรับโทมัสเอง หลังจากนั้นน้องก็จะพาเข้าไปหาซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรที่
ว้าว คุณลองอันนี้มันมันเป็นดีมันเหมือนอ่าอ่ามันเหมือนแม็กอันนี้
เหมือนแม็ก
อันนี้ใช้ดีเขาเขา
อืม เขาจะชอบเนาะ
รีวิวดี Yeah, yeah. เออผมอยากได้อันนี้มันมันดีกว่าอันนั้นของผม
<laughs> อ่าอากาศไม่ค่อยดีนะคะ อากาศไม่ดีเลยค่ะ Open your eye.
Okay. Wow, oh my god.
<laughs> Happy birthday.
Happy birthday.
โอ้ โห
Hey, do you like it?
Yes.
จับดูสิ
Oh, Daddy, the computer is.
Oh, you can put your fingerprint thing on as well.
ข้าวเหนียวหมูกรอบจ้า อันนี้ให้เดวิดน้องบ่กินข้าวเย็นจ้าน้องจะพยายามลดน้ำหนัก น้องจะบอกว่าน้องสิไปหาหมอจ้ะไปหาหมอ ขาทั้งสองข้าง อ่าทำไมน้องเดินกะเผลกกะเผลกเพราะว่าน้องออกกำลังกายผิดท่า น้องเดินน่ะเครื่องออกกำลังกายบัดที่นี่มันก็เลย อ่าน้ำหนักเขามันหลายบัดที่นี่เขาเขายางเร็วเกินไป มันก็เลยพลิกจ้าน้องก็เลยปวดขาบัดที่นี่น้องจะไปอ่าจะไปฝังเข็มก่อน จะไปดูว่าเขาเสียดยังไห้จังสนะวันวันศุกร์หน้า แล้วก็น้องจะเริ่มอ่าเฮ็ดวิดีโอ อี พี แรกให้พี่ๆเบิ้งเพราะว่าน้องจะเริ่มทำบ้านวันจันทร์นี้จ้ะ ดีใจมากเลย <laughs> โทมัสกินข้าวเหนียวกับหมูทอด พอหรือเปล่านี่เดวิด
Yeah, yeah, มันดี
น่าอร่อย แต่ขอโทษนะไม่มีไข่ดาว
Yeah.
เดวิดมากินไข่ดาว แต่ว่าไข่หมด <laughs>
Oh, really?
อ๋อ
ไข่บ้านนี้ซื้อมาหลายแพ็คกับเบิร์ดจ้ะเพราะว่าชอบน้องน้องขอตัวก่อน <laughs> น้องขอตัวก่อนจ้าเดี๋ยวน้องจะลงคลิปให้เบิ้งน้องขอบคุณมากๆที่ติดตามน้องอาจจะหายไป สักสองสามวันน้องเพราะว่าน้องยุ่งเกี่ยวกับบ้านแต่ว่าวันเสาร์นี้อย่าฝ่าเลย <laughs> วันเสาร์วันอาทิตย์นี้น้องจะไปดูอ่า อะไรนะ
อุปกรณ์ห้องน้ำ
อุปกรณ์ห้องน้ำเขาจะให้ไปเลือกว่าเราจะเอาแบบไหนเอายังไงเดี๋ยวน้องจะทำวิดีโอให้เบิ่งเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายอากาศบดีบาย อ่ะให้ชิมก่อนอ่ะเดี๋ยวให้เดวิดชิม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมามี่จะทำโค้กให้โค้กกับข้าวเหนียว
Wash my hands.
โอเคเดวิดมา อ่ะชิมก่อนเลยเลย อู้
กุ้งด้วย
อะไรนะ
มีกุ้งด้วย
กุ้งด้วยเดวิดชอบผัดกะเพราเอ้ยไม่ใช่ผักคะน้าหมูกรอบจ้ะ
อืม very good.
คือยิ้มยิ้ม <laughs> อร่อยไหม
Mm, very good.
ก็ได้
Mm.
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับแม่ล่ะ You want I go with you?
No, I don't want you to come with me.
Yeah.
Um,
<laughs> You come. ยูกินยาอะไร
Panadol, someone
เวอะไรเป็นอะไรลูก
and me. Nothing, I had just hurt.
ยูอยากให้มามิไปด้วยไหมมามิอยากจะเห็นว่าจูเลียเล่นยังไง
Mm. Mm.
จูเลียใส่ชุดยังไง
Just normal black.